ครับสวัสดีครับผมโอ้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับเขาเป็นอะไรทำไม รถมาครบแล้วจอด เนี่ยเสียคิดก็ดันอยู่โน่นแหละครับ วัดหนองหินครับ ชื่อบ้านจิงกวง ซูบารม โอ้ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ว่าดินหมด โอ้เขามีช่างมา service ครับ ดินเหลือเยอะเลย โอ้เขาเอาช่างมา service ช่างมา service ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยขี่รถเขาออกไปเอารถก็ได้ <laughs> โอ้ช่างมา service ครับ โอ้ย โอ้ยคือลัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยคือลัดคิวเข้ามาเนาะคันนี้ โอ้ย เอา นี่ <coughs> พอมาปุ๊บหาทางไปไม่เจอเลยทีนี้
ไม่ได้ตัวกี่ใบครับ
<laughs> ฮะ
ไม่ได้ตัวกี่ใบ
3
ทั้งขับทั้งเกกทั้งไถทั้งดันครับ
โอ้นั่นแหละสู้ เพิ่งได้10 เที่ยว ก็ตอนไป7ใช่ไหม
วันนี้นวดยาง
วันนี้นวดยางถือว่าเรียนรู้งานไปก่อน
พรุ่งนี้เอาจริง
<laughs> พรุ่งนี้เอาจริง ใครนอนบ่อ
มีคนนอนด้วย
ไม่มีบ่ เดี๋ยวนอนอยู่นี่แหละงั้น
เอ๊ะสนามนะ
ขี้เกียจกลับบ้าน
เดินได้กี่เที่ยว ได้ตัวกี่เที่ยว เท่ากับ นี่แหละได้แค่3 <laughs> กี่ 10มั้ง
ได้10ได้10โอ้มีช่างมา service ครับผมก็คิดว่าแต่ อะไรในช่างเขามา
เขามา PM
ใช่ใช่
30,000 ชั่วโมง
<laughs> สมพอแต่รถคันนี้ไม่มีโหลดไม่มีอะไรแบบแรงตลอดนี่มีช่างประจำ
PM ไม่ได้ปะ PM 30,000 ชั่วโมง
<laughs> มาเช็คทุกปีครับ
ดูนิ่มไหม
รถคันนี้โอ้สุดจัด
รถเก่าๆ 7,000สบายดำอ่ะ
โอ้
ขึ้นไม่ทันเลยนะ ไปถึงไหนนู่นเลยเนี่ย
ไม่
ไอ้
มัน
ต้องเปลี่ยน ที่ใจใหม่
กินเราใจเท่าไหร่ครับ
มันก็ตกประมาณ5,000นะ
ตอนไหนอะครับมาตอนไหน
ไหนคันไหน
กัน
อ๋อโคมาสุ
เดินกิ่งแล้วไม่ค่อยได้
โคมาสุเลี้ยวไม่ค่อย
มันก็ไปพืชเนี่ยแต่เนี้ย มันโทนเบาความไปได้
แต่ทำไมถึงเบาครับทำยังไงแก้ตรงไหนครับทำไม
ฮะ
เปลี่ยนสปริง
มันเป็นรอยมันค้าง
เซลลูนอยด์ค้าง
อันกี่ตัว
โอ้โห
ปั๊มนะ ปั๊มช่างปั๊ม
เบาไหม
อะไรเบา
แทนนะไอ้ control น่ะ
เสียงเงียบดีไหม
เงียบเงียบเงียบ
ไอ้สายอ่ะ จะเปลี่ยนสายใหม่เมื่อกี้มันรั่วลงไปมันไม่รั่วไปหน่อยแล้ว จากมอเตอร์สวิงเห็นไหมแล้วมันโค้งไปหา control อ่ะ
มีตัวเดียวใช่ไหมครับที่รั่ว
เรื่องเดียวที่มันไหลลงไปมันไหลเต็มอ่ะ
เดี๋ยวก็แห้งเลย
ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนสายใหม่ เนี่ยสายใหม่เอาชั้นเดียวก็พอแล้วไม่ต้องสายชั้น
ก็ ที่มอเตอร์ไซค์ก็เงียบเลย
อันนี้ถ้าคันนี้
มาคิดทีเดียวเลยใช่ไหม
ไปหาไอ้นั่น
ไม่ผมคิดมาเลยนะ
คิดเอารถมาเขาจะออกเอารถเข้าก่อน
จะเอาไง
เดี๋ยวคิดทีหลังนะ
โอ้เป็นไงต้องถามคนขับดู โอ้ ไอ้มือเปิดก็หักเนาะ เป็นไงช่างมา service แล้วเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นอยู่ครับ
ดีขึ้นใช่ไหม อันนี้ชินมือยัง เคยขับแต่โคโมสุแล้วมาขับคันนี้แล้วชินมือยัง
ยัง
โอ้
งักอยู่เลย
ฮะ
ยังงึกงักอยู่เลย
ยังงึกงักอยู่โอ้ นิ่มอยู่เห็นเวียงเมื่อกี้เนี่ยยังแบบโอ้สุดจัดสุดจัดเร็วเนาะ
ครับ
ปกติดูสภาพนี่ไม่น่าเร็วอะแต่เนี่ยพุดพัด อันนี้ก็เปลี่ยนแค่ใบกับคอโซ่ใหม่นี่ก็สวยแล้ว <laughs> อ้าวไป ให้หน่อย <laughs> โอ้ แจ๋วครับ คิดใส่ดินเลย เดี๋ยวเราค่อยนั่งรถไปกับ จอยครับ เลย โอ้เจ้ามักไฟนะครับสุดยอดมาก นิ่มเลยครับ
104อายแล้วเนี่ย
อายเลยอายเลยอ่ะเร็วมากด้วยโอ้ โอ้มาทางนี้ย้อนสอนไอ้ย้อนสอนย้อนแสงหรือเปล่า เราต้องมาทางนี้ครับ โอ้เร็วมาก ขุดดินเข้าดีมากเลยครับดูครับโอ้ แอร์เย็นครับคันนี้ โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบ แจ๋วครับ เสคิดโมเจรจาอยู่ครับผมคุยกับช่างอยู่ว่า ทำอะไรมั่ง โอ้ ดูแค่กรองก็รู้เนาะ <laughs> เจ้า ขับรถเองนะครับไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปครับก็ พอดีเขาจอดเลยเราก็ได้ มีโอกาสครับ แบบไหนเนาะ อ๋อจะโยกรถเหรอ อ๋อตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม โอ้ เร็วมากเลย มาร์คที ทีมงาน สอกงสุน เสียศูนย์ทุนเยอะครับ โอ้ แจ๋วครับ โอ้ ดูเวียง โอ้โห สุดจัด เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม โอ้ เร็วมาก คันนี้มีช่างประจำนะ ช่างมา service ให้ประจำครับ มาดูมาปรับแต่งให้สวยงามเลย เร็วมาก โอ้ ขุดดินอย่างเงี้ยขับไม่ค่อยเหนื่อยนะ ไป ดูเป็นกีหนึ่งครับ เอาครับผม เอาเกียร์ใส่ไม่เข้า